สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะขอโทษขออภัยทำไมผมมันขึ้นมาแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะ คือมัดแล้วมันก็ยังไม่ลงนะคะนี่มันไม่ลงเลยนะคะนี่พี่น้องเลยต้องปล่อยกำลังจะไปทำงานแต่ก่อนที่จะไปวันนี้ แม่อาเห็นอากาศว่าแดดดี แต่ช่วงค่ำๆมาฝนจะตกแม่สมศรีก็ทำเอาเสื้อผ้าเข้าไปในเครื่องซักเป็นอันดับแรก ก่อนที่จะออกไปทำงานก็คือรอรอเอาไปตากก่อนนะคะ เพราะว่าบ้านเรามีผู้ป่วยเนาะก็คือพ่อใหญ่นี่แหละ ไม่อยากให้แกหยิบจับทำนั่นทำนี่เด็กๆไปโรงเรียน อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายและก็จะเข้าสู่ฤดูปิดเทอมพี่น้องคะฤดู summer summer ปีนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ ถ้าวันไหนมีแดด เราก็จะกระชุ่มกระชวย ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาส่งกำลังใจให้แม่สมศรีแม่สมศรีมาด้วยคลิปสั้นๆ ก่อนที่จะไปทำงานขอบคุณหลายๆ Thank for your support. Thank for your watching today. Little bit sunshine. I put my washing in the laundry, in the wash. Just wait for the washing done. Just put outside. Want to put the outside, then going to work. Hope everyone having having a great, great Monday today. Thank for your support. Have a great Monday. See you guys. Bye now. ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ศาสตร์ว่าได้ผัวฝรั่งซื่อๆเว้าอังกฤษก็บ่เก่งดอกค่ะพี่น้องคะแต่กะพยายามที่จะอยากเว้าอยากเสวนา อยากเว้าอยากจะอยากฝึกเจ้าของค่ะพี่น้องคะถ้าเรามัวแต่อาย เราก็จะไม่ได้เลย อันนี้เราพูดผิดพูดถูกเราก็พูดกันไปเนาะเพื่อนๆคะเพราะว่าฝรั่งด้วยกันเขาไม่ได้มาบูลลี่นะคะเพื่อนๆคะฝรั่งโดยส่วนมากเขาไม่บูลลี่เลย ถึงเราจะพูดไม่ได้ เขาก็จะพยายามฟัง เขาก็จะพยายามดูกิริยาของเราว่าเราสื่อสารอะไรยังไงไปแล้วนะคะ ว่าจะมาแค่ไม่ถึง สอง นาที แต่นี่ยิ่งพูดไปยิ่งยาวไปไปค่ะเพื่อนๆค่ะ